ผมไม่ได้พูดเอาแต่ได้ แต่ถ้าเดินแล้วเห็นว่ากำลังวางกับดักตัวเองอยู่จะเดินทำไม เลือกไปแล้วจะตั้งรัฐบาลไม่ได้จะเลือกไปไหน เอาเพื่อไทยนี่แหละก่อน ตั้งรัฐบาลได้แน่นอนยศฉะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้ ทางฝั่ง ของพรรคสีส้มท่านก็ประกาศ ว่า ถ้าท่านได้ที่หนึ่ง ร่วมกับใครก็ได้ ยกเว้นพรรคกล้าธรรม แต่ถ้าภูมิใจไทยได้ที่หนึ่งขึ้นมาแล้วก็น่าดู ท่านจะไม่ยกให้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเอาเรื่องนี้มาชี้กับที่พรรคเพื่อไทยว่าพูดออกมาพูดออกมาเดี๋ยวนี้ ว่าจะจับหรือไม่จับกับใคร แล้วเกี่ยวอะไรกับกู ก็ที่บอกว่าไม่ยกให้น้ำเงินแน่ๆเพราะคุณไปโดนเขาต้มมา โดนต้มมาสดสดร้อนๆจะบอกว่ายกให้อนุทินแน่นอนก็เกินไปแล้ววะ ส่วนเรื่องบอกว่าไม่ยกให้กล้าทำใครเทาไม่เทาไม่รู้นะครับให้ประชาชนตัดสินใจแต่ผมแน่ใจว่าที่ประกาศว่าไม่ยกให้กล้าทำเนี่ยเพราะลอกการบ้านอภิสิทธิ์มา